อ้าว คลิปนี้นะครับ เรียกว่าใช้ดีบอกต่อละกัน อันนี้เป็นเจลกำจัดมดนะครับ ยี่ห้อ Bayer นะครับ ขวดเขาเนี่ย นิดเดียวเอง ในนี้บอก สิบสอง กรัมนะ เนี่ย เล็กมากนะครับ แต่เดี๋ยวไปให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพนี้ดีขนาดไหนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ นี่ เราทิ้งขยะไว้อย่างนี้เนาะ มดมันก็เดินเป็นทางเลย เนี่ย เดินมากินขยะนะ เนี่ย เป็นเส้นเลยนะ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมก็จะหยอดตัวเจลนะ ตามทางเดินของมด ไม่ใช่ตามทางดิ หยอดแค่ตุ่มเดียวอะ แล้วเดี๋ยวดูผลกัน นี่เปิดฝาเจลมาแล้วนะ มดเนี่ยมันอยู่ตามนี้เนาะ เนี่ย เนี่ยเห็นป่าวว่ามันไปทางไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวจะหยอดตรงพื้นตรงนี้นะ ที่มันเดินผ่าน บีบไปนะนิดนึง นี่เป็นเนื้อเจลเนาะ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ทิ้งไว้เฉยไม่ต้องทำอะไรเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง นี่ทิ้งไว้แค่สองนาทีเองเนาะ เนี่ย มดเนี่ยมันก็จะมาแบบ อันนี้มันเหมือนแบบเป็นของหวานชนิดหนึ่งเลยนะ มดมันก็จะมาลุมกินเนาะ แล้วเดี๋ยวเนี่ย พอมันกินเสร็จเนี่ย ตามสรรพคุณที่เขาบอกไว้เนี่ย มันก็จะไปตายที่หลัง ไม่ต้องทำความสะอาดด้วยนะ มดที่ตายแบบ มันจะไม่ได้ตายแบบเรี่ยราดแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดนะ ไม่ต้อง อยู่ดีมันก็หายไปเองเลย ไปตายที่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ สองนาทีนะ กินเยอะขนาดนี้ดู แล้วเดี๋ยวมดตามทางพวกเนี้ย เนี่ยกำลังลงมากินแล้วเนี่ย พวกเนี้ย เดี๋ยวมันจะลงมากินทั้งหมดเลยนะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะหายไป อ่ะ เดี๋ยวมารอดูอีกสักพักนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผ่านไปสักสิบนาทีแล้วนะ สังเกตว่าจุดเนี้ยมันตอมเยอะขึ้นนะดู กินกันแบบอร่อยเลยอะ บางตัวขึ้นไปปีนข้างบนเลยอะ ดูดิ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ที่มันเคย มาไต่กับข้าวขยะที่เราทิ้งไว้เนี่ย มันลดลงนะ เห็นกันเปล่าเอ่ย เนี่ยมันเริ่มหลอมแหลมหลอมแหลมแล้วเนี่ย ไปกินตรงนั้นนะ เนี่ย ดูดิ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ แค่หยอดอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวมาดูนะ สักพักนะ หายเกลี้ยงบอกเลย เนี่ย มันจะกินเม็ดเนี่ยจนเม็ดเนี้ยหมดเลยนะ กินจนมันหมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วมันก็พร้อมไปตายที่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกที อ่าเวลาผ่านไปแล้วสองชั่วโมงนะครับดู มดที่กินตรงนี้ ปริมาณลดลงนะครับหายไปหมดเลย แล้วก็ตามที่ขึ้นตรงขยะนะครับตอนนี้นี่ ตอนนี้นี่เบาบางมากนะครับแทบไม่เหลือนะครับ คือเขาเนี่ยจะไปกินไอเหยื่อเรานะ เนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวเขาจะไปกินต่อ นี่ไม่ได้แตะขยะอะไรเลยนะ เนี่ย กินเสร็จปุ๊บ อิ่ม กลับรังนะ แล้วก็ไปตาย ซึ่งรังมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ละแต่ว่ามันไปตายละ อ่ะเดี๋ยวมารอดูอีกสักพักหนึ่งดูว่ายังไง ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงนะครับทุกคนดู มันกินจนอิ่มแล้วนะแล้วมันก็ไปตายที่ไหนแล้วไม่รู้ ไอ้พวกนี้น่าจะเดินไม่ไหวแล้วก็ตายคาตรงนี้ไปเลย ก็ตรงที่เกาะ ถังขยะเนี่ยยังมี บางตัวนะครับ ยังมีน้อยอยู่นะเนี่ย เห็นไหม เว้ย อ่ะ เนี่ยที่เกาะถังขยะเป็นเส้นเลยเนี่ยหายไปหมดแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆเนี่ยตัวสองตัว เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้เรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะ จนมันแบบ มดหายไปเอง ก็ อยากจะมาแนะนำนะตัวนี้เนี่ยกำจัดมดดีมากๆนะครับคือบอกก่อนนะผมไม่ได้สปอนเซอร์จากร้านไหนนะอันนี้ใช้แล้วดีแล้วบอกต่อจริงๆคุณไปหาซื้อได้ใน Shopee อะไรนะแต่ก็ระวังของปลอมไว้ด้วยราคาเนี่ยหลอดนึงเนี่ยหลอดเล็กๆเนี่ยประมาณสองร้อยบวกลบนะบางร้านมีหนึ่งร้อยเก้าสิบ บางร้านสองร้อยสิบอะไรก็แล้วแต่เนาะ โอเค สำหรับครั้งหน้าถ้ามีของดีๆใหม่ที่ผมใช้แล้วเห็นผลดีเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกต่ออีกทีเนาะยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ